สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องมาเลี้ยงงัวซอยกันนะครับนะครับ บรรยากาศ เลี้ยงงัวครับวันนี้ ตอนนี้ก็พามากินนี่นะครับ พางัวมาเล็มเล็มมันครับ ให้มันที่เพิ่นเก็บมันออกแล้วเขาก็ เอางัวลงมาหา หาเล็มหัวมันครับ เศษมันนะครับ บรรยากาศครับ กลางให้มันนะครับ สนุกสนานนะครับ <laughs> สนุกนะครับ ได้มาเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ มาเล่นกับพี่วิน ทั้งพุ่นก็สิเป็นตามนนะครับ ตามนกับหลานครับ ลัดอยู่ของคุณครับ ลัดซอยกันครับ ทางถนนพุ่นก็สิเป็น พี่สมครับ ลัดซอยกันเพื่อนครับ ย่านมันออกถนนแล้วก็ย่านมันข้ามไปที่กระเจ้าครับ ก็ซอยกันลัดครับ ซอยกันลัดเดี๋ยวมันจะไปที่เพิ่นนะครับ ไปหากินมันเพิ่นทางหุ่นเพิ่นยังบ่ได้เก็บอยู่ครับ ต้องมาลัดซอยกัน บรรยากาศยามตอนแลงครับ วันนี้เขามัดไว้ขายบ่ล่ะ
ไปปลูกเองครับ
บ่
ถ้าเกิดมีคนซื้อเขาขายเขาปลูกแล้วเขา
เนี่ย เขาขายมัดกันเท่าใดเนี่ย
บางคนก็ขายพันต้น พันห้า สองพัน
พันต้นพันห้า
ใช่ ถ้าเกิดมันแพงนะถ้าเกิดช่วงนาเขาไม่มี พันห้าสองพัน
ต่อพันต้น
ใช่ถ้าเกิด มันมีเยอะแล้ว พันละเจ็ดแปดร้อย
อ๋อ
ตอนช่วงนาเกิดมันแรงปั๊บนี่ ขนาดต้นละบาทเขายังเอาเลย พันละพัน
พันละพัน
ต้นละสองบาทก็ซื้อ
โอ้ ถ้ามันอึดเนาะ
ครับ ถ้าเกิดมันแรงอ่ะครับตอนไม่มีจริงต้นอย่างเงี้ยสองบาท
ต้นแบบนี้นะ
ครับ
ไอ้เศษเศษมันนี่
พิเศษมันนี่ต้นละบาทแหละ
โอ้
นี่เลยที่ผ้าหาซื้อ
ราคาปีนี้ดีวะเนี่ย
เพราะว่าอยู่สามบาท
ปีนี้นะราคามันนะ
ครับ
โอ้แสดงว่ามันกับอ้อยเป็นราคาตัวปีนี้ อ้อยเขาว่าราคาดีได้ปีนี้
ครับ ว่าเขาห้อยปีเขา ดี
ว่าอ้อยราคาดีว่าซั่นปีนี้ มันตันตันเท่าใด โลละเท่าใดตอนนี้จักบาท
ถ้าเกิดโลสองบาทสองบาทห้าสิบบางทีสามบาท
สามบาท สอง อ๋อ ถือว่าโอเคอยู่ซั่น บรรยากาศนะครับ
อย่างรถหนึ่ง ก็ได้แล้ว
ถ้าหัวมันดีป่ะสิ
ได้ หัวดีก็เป็นดีอ่ะ
นี่สัมภาษณ์นะครับราคามันนะครับ สัมภาษณ์รามนะครับ รามมาทำมันขายครับ อันไหนพี่ มันก็เจอเศษๆมันแล้วพี่
เจอเสียเจอแล้วเรื่อย
เออมันก็ดุดๆไปอ่ะ เศษๆมัน
พี่ถึงแล้ว แล้วก็ต้องวิ่งกลับไปเอามาให้
ขนาดผมเลี้ยงหลังบ้านปั๊บถึงป่าเขาปลูกมันปั๊บผมวิ่งขึ้นกันเลย
ไม่ได้กินเลยเนาะ
ครับได้กินวิ่งขึ้น
ได้กินเศษมัน
เราต้องไปจ้องรัดมันบ่อนเดียวแหละ ว่าตรงนี้มันมันหน่อยเขาซึ่งเป็นป่าพัก เขาปลูกต้นไม้ เป็นป่าไม้แล้ว
ครับบรรยากาศบ้านนอกครับเลี้ยงงัวครับผม เอาใส่เอาลูก อาบน้ำหน่อยนะวันนี้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กด
เอาให้ถึงแบบล้านซับไปเลย
เออแล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า
บ๊ายบาย
ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย แม่